เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารต่างๆในเขตจังหวัดสมุทรสาคร ภายหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ อย่างเช่นที่โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีอาคารสูงอยู่หลายอาคาร และบางตึกนั้นก็เป็นอาคารที่มีอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนาน ซึ่งทางด้าน ดร.อนบชุ่มเพ็งพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูอาจารย์ ได้พาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจในทุกอาคารและทุกชั้น ซึ่งทางผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้ข้อมูลว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ ทางโรงเรียนได้มีการสำรวจคร่าวๆ ซึ่งก็พบว่าบางห้องเรียนนั้นเกิดรอยร้าวขึ้นตามผนังทั่วไป แต่ก็เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีการสำรวจตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเพื่อความมั่นใจอีกครั้งค่ะโดยหลังจากการตรวจสอบนั้นทางเจ้าหน้าที่วิศวกรของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครได้สรุปว่าอาคารของโรงเรียนทั้งสิ้น แปด อาคาร พบว่าทุกอาคารได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย เป็นรอยร้าวด้านสถาปัตยกรรม ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของอาคาร อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยทุกอาคาร สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ต่างๆไปแล้วหลายที่ เน้นสถานที่ที่เป็นอาคารสูงตั้งแต่ สาม ชั้นขึ้นไป ภาพรวมนั้นก็ยังไม่มีที่ใดที่มีความเสี่ยงอันตรายค่ะ โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองได้ให้ข้อมูลว่าสำหรับอาคารใดที่ยังหาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอาคารไม่ได้ ให้ประเมินเบื้องต้น หากที่เสาหรือคานไม่เกิดความเสียหายก็ไม่มีความเสี่ยงส่วนตามผนังนั้นก็อาจจะมีการร้าวเกิดขึ้นได้ถือว่ายังไม่อันตราย ส่วนอาคารใดที่มีการต่อเติมและเป็นวัสดุคนละประเภทกันก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย